กระเทียม1แว่น นะคะ ก็เหมือนคำนึงของเขาอะค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยมันต้องแช่น้ำปลาจริงๆนะคะที่เพื่อนๆทำ เห็นบางทีคนในเฟซเขาทำกันเขาก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนนะเขาก็จะเตรียมกุ้งไว้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอะแล้วก็มาทานด้วยแต่ว่า สูตรจริงๆของกุ้งแช่น้ำปลาค่ะที่เพื่อนๆยังไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวย่าจะทำให้ดูว่านี่น้ำปลานะคะ ย่าตักมา1ช้อนโต๊ะ สัดส่วนนะคะอันเนี้ย1ช้อนโต๊ะนะคะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่ค่ะแล้วก็คำว่ากุ้งแช่น้ำปลามันต้องเอาน้ำปลาไปใส่อะค่ะ ใส่ชูรสไปนะคะนิดนึงเพื่อนๆไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะเสร็จแล้วก็น้ำตาลค่ะเนี่ยย่าตวงให้เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ น้ำตาล1ช้อนชานะคะ น้ำปลา ช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็น้ำตาล1ช้อนชาเพื่อนๆก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตามสัดส่วนนี้นะคะแต่ว่าไม่ใช่ไปราดหมดนะคะ แต่ว่าสัดส่วนเนี้ยที่เขาผสมแล้วพอดีกันนะคะ
ตามร้านหลายๆร้านก็คือเขาจะแกะกุ้งสดเอามาวางแล้วก็จิ้มกับจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เรียกว่ากุ้งแช่น้ำปลาใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆแล้วกุ้งแช่น้ำปลาต้องแช่น้ำปลาจริงๆด้วย
ใช่ต้องมีน้ำปลาราดอยู่ในเนื้อเขาก่อนแล้วก็มาท็อปปิ้งด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดต่างหากอะค่ะ เหมือนปลากระพงทอดราดน้ำปลาค่ะก็ต้องทำน้ำปลาราดเขาก่อนแล้วค่อยก็มากินกับยำมะม่วงประมาณนั้นนะคะนี่พอน้ำตาลเขาละลายหมดแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆนี่คือกุ้งแช่น้ำปลานะคะของจริงเลยค่ะนี่เราก็ ตักค่ะ น้ำปลานะคะราดเขาที่ตัวนิดนึง ตัวละนิดละนิดละนิดนะคะให้เขามีกลิ่นน้ำปลาที่หอมนะคะเพื่อนๆ นี่คือกุ้งแช่น้ำปลานะคะ เสร็จแล้ว กุ้งเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นตัวใสๆอย่างเงี้ย ย่าละเอากุ้งมาแล้วก็สดๆนะคะกุ้งสดไม่สดก็ดูเนื้อเขาใสนะคะหางไม่แดงนะคะ เสร็จแล้วก็แกะเอาขี้ออกล้างให้สะอาดเสร็จแล้ว ก็แช่โซดาลงไปนะคะล้างน้ำโซดาล้างสัก2น้ำค่ะแล้วก็เอาขึ้นมาให้แห้งแล้วก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้เนื้อเขาก็ใสปิ้งอย่างนี้เลยค่ะ ใสๆกรอบๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำน้ำจิ้มกันนะคะซีฟู้ดย่าก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมลงไปเดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะ พริกขี้หนูค่ะ เขียวแดงปนกันได้นะคะ ค่ะแล้วก็รากผักชี1รากค่ะเพราะว่าสัดส่วนน้อยนะคะ เสร็จแล้วย่าใช้น้ำตาลปี๊บนะคะนิดนึงปลายช้อนนะคะนิดเดียวนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ น้ำตาลทรายกับผงชูรสนะคะเพื่อนๆไม่ทานไม่ต้องใส่นะคะ ค่ะแล้วก็เครื่องอันนี้เขาไปปั่นเปียกไม่ได้นะคะย่าจะปั่นแห้งเขานะคะแล้วเสร็จแล้วเอาลงมาแล้วเราค่อยใส่ ของพวกนี้ ของเปียกที่หลังค่ะ นี่ค่ะเท่ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดเรานะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยค่ะต้องใส่น้ำมะนาวก่อนน้ำปลานะคะ เพราะว่าทำไมต้องใส่ก่อนเพราะว่า พริกอะค่ะพริกเขาจะได้ไม่ดำถ้าใส่น้ำปลาไปก่อน พริกเราก็จะดำนะคะ เราก็คนให้น้ำตาลเราละลายนะคะ ของย่าจะกระเทียมมากกว่าพริกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาพริกเนี่ยมาแกล้มในนี้ไม่จำเป็นต้องพริกเยอะนะคะเพราะว่า เราต้องการทานกระเทียมของเครื่องเคียงเยอะๆค่ะ ทีนี้เราก็ชิมนะคะรสที่ถูกใจไหม นี่ค่ะเราก็จะเอาซีฟู้ดเราค่ะหยอดลงไปเลยนะคะ แต่ตัวเขาเลยนะคะ ใครทานมากก็หยอดมากนะคะใครทานน้อยก็หยอดน้อยนะคะ ตกแต่งเขาให้น่าทานนะคะสมาชิกในครอบครัวเราจะได้ไม่ไปร้านอาหารบ่อย เพราะว่า ของที่บ้านเราก็น่าทานเนาะอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วเราก็ นี่ค่ะ ใส่พริกไปให้เขา1เม็ดนะคะ กระเทียม1แว่น นะคะ ก็เหมือนคำนึงของเขาอะค่ะเขาก็ ทานได้พอดีพอดีของเขาอะค่ะ สมาชิกบ้านเราก็ จะได้ไม่ต้องออกไปร้านอาหารให้เสียเงินเราก็ทำกันทำเองง่ายๆทำทานกันง่ายๆค่ะนี่เพื่อนๆก็ทำไปนี่ อย่าให้คนในบ้านเราออกนอกบ้าน มีให้ทานเลย ส่วนเครื่องเคียงอันนี้ เพื่อนๆที่บ้านทำยังไงคะ ส่วนมากเขาจะมีกระเทียมอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านย่าจะมีตะไคร้นะคะนี่ตะไคร้ซอยนะคะเข้ากันมากเลยค่ะตะไคร้ซอยนะคะมะม่วงซอยนะคะแล้วก็กระเทียมเป็นเครื่องแกล้มเขาอะค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายมากเลย กุ้งแช่น้ำปลาก็ต้องเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะ ไม่ใช่ทำกุ้งแล้วเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปราดเหมือนที่ทำกันนะคะ ที่ว่าย่าเห็นแล้วอ้าวไม่ใช่เขาทำกันไม่เป็นย่าก็เลยมาสอนว่ากุ้งแช่น้ำปลา ต้องมีน้ำปลาอย่างนี้นะคะราดน้ำปลากับน้ำตาลนะคะ คนใส่กันให้ละลาย แล้วก็ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยใครกินฉ่ำมากก็ราดฉ่ำไปนะคะ ไม่ได้ว่าย่าราดอย่างย่าแล้วแต่คนชอบคนชอบแค่นี้ก็ทานแค่นี้ คนชอบมากก็ทานใส่มากๆนะคะ ส่วนเครื่องเคียงก็มีประมาณนี้ค่ะตะไคร้ เอามาแกล้มหน่อยก็อร่อยดีค่ะ เป็นกับแกล้มเป็นของทานเล่น เป็นกับข้าวที่แซ่บๆที่บางคนชอบทานนะคะ นี่ค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ย่าฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปย่าจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ